ต้มเนื้อครับ เนื้อลาย ต้มเนื้อลาย
กิน
ปิ่นหลอด
ทุบ
ปิ่นหลอดทุบ นี่เมนูเด็ดของร้านปลาหมอนเลยนะครับ ข้าวเหนียว เจียวแซ่บๆ ครับนี่ไง เดี๋ยวรอจังโก้ ทุบแซ่บ เนื้อไล่ครับต้มเนื้อไล่ เอ็นแก้ว เนื้อนุ่มมาก
ไหนเบิ่ง ว่าเนื้อลายมันจะเหนียวเนาะ
บ่เหนียวบ่เหนียว ยอดเลย
ชิม อย่าให้เขาตั๋ว
เดี๋ยวรอจังโก้ มาแววมาแววจังโก้นี่เขาเรียกจังโก้ครับพี่น้อง
อืม
เก็บเก็บ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
เก็บกัน